สวัสดีครับนักลงทุนทุกท่านครับกลับมาพบกับรายการ Weekly Wealth นะครับมุมมองการลงทุนประจำสัปดาห์นะครับมีสาระดีๆเรื่องของเศรษฐศาสตร์การเงินแล้วก็การลงทุนมาฝากท่านเช่นเคยนะครับพบกับผมนะครับภูภูมิพงษ์เจียพันธ์นะครับ
แล้วก็ผมพัฒน์ณภัทรกองสุขครับผม
ครับผมครับวันนี้เราก็มีประเด็นดีๆมาฝากนักลงทุนเช่นเคยนะครับช่วงนี้ตลาดก็มีความไม่แน่นอนค่อนข้างสูงนะครับคุณทรัมป์ก็หมั่นทวีตเหลือเกินนะครับผมเราก็จะมาอัปเดตทุกท่านฟังว่าเราจะตอบรับในเรื่องของการจัดพอร์ตของนักลงทุนยังไงนะครับขออนุญาตเริ่มจากการ
ครับผม ครับผม
recap ตัวเลขเศรษฐกิจในสัปดาห์ที่ผ่านมาจากที่สัปดาห์ที่แล้วเราก็เกริ่นไปนะครับว่า
ครับผม
มีตัวเลขอะไรบ้างที่เราต้องติดตามนะครับตัวนี้มีตัวเลขอะไรบ้างแล้วก็มันดีกว่าคาดหรือว่าแย่กว่าคาดยังไงบ้างครับ
ครับผมตัวเลขล่าสุดที่ประกาศมาเมื่อสัปดาห์สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยจะออกมาค่อนข้างไปทางลบมากกว่า แล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็นของสหรัฐอเมริกานะครับของสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยอย่างตัวแรกนะครับก็คือดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคของสหรัฐนะครับออกมาที่แปดสิบหกจุดหก
ครับ อืม ครับ
นะครับตัวนี้เป็นตัวหนึ่งที่ดีดีกว่าที่คาดก็คือปรับตัวเพิ่มขึ้นมาจากเดือนก่อนหน้าแล้วก็ดีกว่าที่คาดการไว้อ่าเป็นตัวหนึ่งที่ค่อนข้างดีครับผม
อืม ครับ อืมอืม อ๋อ ครับ
สะท้อนถึงเศรษฐกิจอ่า อ่าผู้บริโภคที่มีความเชื่อมั่นเยอะขึ้นนะครับผมแต่ตัวต่อมาเนี่ยกระทรวงพาณิชย์ของสหรัฐเนี่ยได้ออกมารายงานยอดขายบ้านใหม่อ่าตัวนี้เพิ่มขึ้นนะครับ
เออ ครับครับ อืม
ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ จากเดือนเมษายนอ่าดูดีนะครับผมแล้วก็สวนทางจากที่นักวิเคราะห์คาดการณ์ว่าจะปรับลง
ครับ อืม
ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ด้วย
อ๋อคือคนละทางเลยคนละทิศเลยอ๋อ
ใช่ครับผมแต่ว่าตัวนี้ถ้าเราไปดูที่ตัวยอดดัชนียอดราคาบ้านนะครับผมเขาเป็นปรับตัวลงมาด้วยดังนั้นการที่ปรับเพิ่มขึ้นตรงนี้มันมันไม่ได้
ครั บๆอ๋อ
cover กับตัวราคาบ้านที่ปรับตัวลงมา
อ๋อโอเค โอเคครับ
ครับผมตัวนี้ก็คือจริงๆก็คือปรับตัวน้อยลงนิดนึงครับผม
อืม ครับโอเค
แล้วก็ตัวที่สามเนี่ยสหรัฐเนี่ยออกมาตัวเลขคงคลังน้ำมันดิบครับผมที่เราติดตามกันก่อนหน้านี้แล้วว่ามันปรับลดลงมาเรื่อยๆครับผมจากการที่ลดกำลังการผลิตอย่างเงี้ยครับแล้วก็การเปิดเศรษฐกิจที่ดีมาเยอะขึ้นแต่ล่าสุดออกมาเนี่ยเพิ่มขึ้นแล้ว
ครับๆอาๆๆ อาๆครับ
เจ็ดจุดเก้า
อ๋อ
ล้านบาร์เรล
อาจจะเป็นเพราะว่า demand เนี่ยพอเพิ่มแล้วเขาก็พยายามเพิ่มกำลังการผลิตมันก็อาจจะเป็นช่วงที่ปรับ balance สมดุลเนาะ
ใช่ใช่มันอยู่ในการที่ช่วงปรับ balance
เดี๋ยววันนี้ผมมีรายละเอียดเดี๋ยวมาฝากนักลงทุนเหมือนกันครับ
ครับผม แล้วก็ตัวนี้สวนกับทางนักวิเคราะห์ที่ยังคาดการณ์ว่าจะปรับตัวลงอยู่ครับผมต่อต่อต่อมาครับผมก็คือสหรัฐเหมือนกันครับผมตัวนี้
อืม
ออก จี ดี พี เป็นประมาณการครั้งที่สองของไตรมาสที่หนึ่งนะครับจากที่ถ้าเกิดเราติดตามมาจะเห็นว่าเขาออกมาที่ลบ
ครับ อืม
สี่จุดแปด คราวนี้เขารีวิวรอบสองเนี่ย
อ่างั้น อ่าโอเค
อยู่ที่ลบ ห้าเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
ก็คือเยอะขึ้นกว่าเดิมครับผมถ้าเกิดเราดูจากอดีต
ครับ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์
ครับผมเพิ่มเพิ่มขึ้นครับผมแล้วก็ถ้าเกิดเราเทียบกับอดีตแล้วเนี่ยตัวเลขตัวนี้เป็นการปรับลดครั้งแรกถ้าเกิดนับจากปีอ่าสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดเลยก็คือหก
ครับ โอเค อืม อืม อา
หก เจ็ดปีที่ผ่านมาครับผมแล้วก็ตัวลบเนี้ยเยอะที่สุดแล้วถ้านับตั้งแต่ตอนวิกฤตซับไพรม์
โอเค อืม อาๆๆอาๆแต่ว่าสหรัฐเนี่ย
เมื่อตอนปี สองพันแปดครับผมตัวนี้ก็คือสะท้อนออกมาว่าค่อนข้าง
bottom quarter สองถูกไหมอันนี้ยังไม่ใช่ bottom เนาะเดี๋ยวต้องรอดู
ที่คาดการไว้ใช่ครับผม
quarter สองอีกทีหนึ่งว่ามันมันจะหนักกว่าสองพันแปดหรือเปล่านะ
ถูกต้องครับผมเพราะว่าตัว
ครับอืม
quarter สองเนี่ยเริ่มมีการล็อกดาวน์ที่เต็มเต็มและเกือบทั้ง
อืมๆครับ
quarter เลยใช่ครับผมแล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับผมก็คือยอดสั่งซื้อสินค้าคงทนนะครับของสหรัฐเนี่ยก็ปรับตัวลดลง
อืม ครับ
สิบ เจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์
อืมอืม
นะครับ
ครับ
มากกว่าสัปดาห์อ่ะมากกว่าเดือนก่อนที่อยู่ที่ลบ สิบสี่จุดเจ็ด
ครับโอเค
แล้วก็มากกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์อีกตัวนี้ก็เป็นค่อนข้าง
อ๋อก็มีทั้งทั้งดีกว่าคาดน้อยแย่กว่าคาดแหละนะครับรวมๆแล้วนะครับอืม
ครับผมประมาณนี้ครับผมตัวนี้สำหรับตัวตัวเลขเศรษฐกิจในสัปดาห์ที่ผ่านมาครับผมมาเรามาดูไวๆกันที่
ครับอืม
สัปดาห์นี้วันนี้เราจะพูดเกี่ยวกับอะไรกันบ้างนะครับผมตัวแรกเนี่ยก็จะเป็นในตัวของการฟื้นตัวและการเสถียรภาพของน้ำมันที่พี่ภูกำลังจะพูดมา
ครับ อืม อืม อ๋อ โอเคที่เกริ่นไปเมื่อสักครู่ครับได้
ครับผมแล้วก็ตัวที่สองเนี่ยก็คือการตอบรับต่อข่าวการพัฒนาวัคซีนอย่างที่เราทราบกันมาว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยร้อนแรงมากเรื่องการเปิดวัคซีน
อา โอ้โฮ ตลาดเปิดเขียวขนาดตัวเลขเปิดมาแดงนะฮะตลาดอ่าตัวเลขออกมาไม่ดีพอวัคซีนข่าวออกปุ๊บ
ถูกต้องครับผม ขึ้นเลยอ่าตัวนี้ก็มีตัวหนึ่งที่เราอยากมาให้
ปรับขึ้นไปเขียวเลย ครับปิดบวกเลย
เล่าให้นักลงทุนรู้ว่า
ครับโอเค
มันมีอะไรที่ต้องคำนึงมากกว่ามันมาก
อ่ามัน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 อ่าเรียกว่ามัน material แค่ไหนอะใช่ไหมครับอืมครับโอเค
ครับผมประมาณนั้นแล้วก็ข้อสามคือการเติบโตของเศรษฐกิจกับจีนสหรัฐอันนี้จะล้อกับข้อที่สี่นะครับผมก็คือในเรื่องของความขัดแย้งสหรัฐ
ครับ โอเค
จะต่อกันมาครับผมเพราะว่าอย่างที่ทราบว่า
โอเคประเด็นร้อนเหมือนกันนะครับอันนี้คุณทรัมป์โอ้ขยันทวีต
ใช่ครับตัวนี้แหละครับตัว
<laughs> ครับผม
ที่บอกไปแล้วก็ตัวสุดท้ายเป็นเกร็ดความรู้เพิ่มเติมนิดนึงล้อจากสัปดาห์ที่แล้วที่ผมเอาตารางผลตอบแทนมา
ครับ โอเค อ่า อ๋อ อ๋อน่าสนใจจัด
ครับผมอันนี้เป็นการ
จัดพอร์ตใช่ไหมครับอันนี้ครับจัดพอร์ตยังไงครับ
ถูกต้องเป็นเรื่องของการจัดพอร์ตเพิ่มเติมขึ้นมาอีกครับผม โอเคไม่ให้เสียเวลาเราไปเริ่มกันที่ตัวแรกเลยครับพี่ภูครับผมในส่วนของเรื่องน้ำมันเนี่ยตอนนี้เนี่ยเป็นยังไงกันบ้างแล้วครับผม
ครับ โอเค ครับก็น้ำมันตอนนี้เนี่ยนะครับอย่างที่เกริ่นให้นักลงทุนทราบไปเมื่อสักครู่นะครับครับว่ามันก็อยู่ในช่วงปรับสมดุลแหละนะครับมาในด้าน
ครับผม
demand ก่อน demand ก็ เริ่มปรับตัวเพิ่มขึ้นมานะครับอย่างหลายๆ economy เนี่ยก็เริ่มมีการ ปลดล็อกดาวน์แล้วนะครับกลับมา
ถูกต้องครับผม
ดำเนินกิจกรรมทางเศรษฐกิจกันต่อนะครับ demand เรื่องน้ำมันมันก็ค่อนข้างกลับมานะครับอีกด้านหนึ่งเรื่องของ supply เนี่ยก็หลังจากต้อง recap นิดนึงว่าก่อนนี้เขาพยายาม cut production หรือว่าลด
ปรับปรับลงมาเรื่อยๆครับผม
ลดกำลังการผลิตอย่างจริงจังนะครับเพราะว่า demand หายไปเยอะ
ถึงจะมีบางประเทศที่ไม่ยอมปรับในช่วงแรกแต่สุดท้ายก็ค่อยๆลงมาหมด
มีมีบ้างมีบ้างสุดท้ายโอ้โหอยู่ระดับนี้ทุกคนตายกันหมดนะครับมันขาดทุนอยู่ไม่ได้นะครับแต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มเริ่มเห็นมีมีรัสเซียนะครับมีเหมือนกันเพราะ
ครับผม อ่าล่าสุดเลยล่าสุดอัปเดตมา
พอพอ demand เริ่มกลับมาที่รัสเซียเขาเอาอีกแล้วคือก่อนนี้เขามีทะเลาะกับโอเปกไปรอบนึงถ้าจำได้นะครับตอนนี้ก็เริ่มเดี๋ยวต้องดูนะครับว่าเขาจะท่าทียังไงเดี๋ยวเขาจะประชุมกันนะครับในช่วงต้นเดือน
อืมครับผม ในวันที่เก้า
นะครับ
เก้ามิถุนายนครับผม
ใช่ครับวันที่เก้านะครับแต่ว่ามีตัวเลขตัวหนึ่งนะครับที่เอามาอัปเดตแล้วก็น่าจะอยู่ในหลายหน้าข่าวของหนังสือพิมพ์นะครับก็คือ
ครับผม
เรื่องของ rig count นะครับ rig count นี่ก็เป็น
แท่นขุดเจาะ
แท่งแท่นขุดเจาะ
ครับผม
ซึ่งถามว่าทำไมของสหรัฐมาเพราะว่าเนี่ยเป็นตัวเลขที่นักลงทุนทั่วโลกเขาดูกันนะครับเพราะว่าสหรัฐเนี่ยมีฐานข้อมูลที่ที่แน่นสุดละในเรื่องของ
ครับ
rig นะครับก็จะเห็นว่า rig count ตอนนี้อยู่ในระดับที่ต่ำต่ำสุดเลยนะครับผมนับตั้งแต่ในปี
ต่ำ
สองพันแปด พัดดูกราฟด้านด้านซ้ายนะครับเนี่ยผมใส่
ครับผม
text มาให้ก็คือตัว subprime ตัวนั้นก็ drop ไปเนี่ย drop อยู่ในระดับต่ำพอๆกันเลยครับก็คือปรับลดอย่างจริงจังนะเพราะว่าสหรัฐจริงๆเขาก็มี
ครับผม
shale มีอะไรด้วยนะครับผมถ้าราคาน้ำมันต่ำเนี่ยเขาเขาเจ็บที่สุดเพราะว่าต้นทุน
อืม ครับผม
shale gas มันสูง
ก็สูง
นะครับ oil price เนี่ยเราก็มองว่าค่อนข้าง recover แหละแต่ว่าอาจจะช่วงนี้อาจจะ sideway แล้วนะครับเพราะว่าเริ่มมีความ uncertainty ต่างๆเข้ามานะครับผม
ครับผม
ประมาณนี้ครับสำหรับน้ำมันไปที่เรื่องต่อไปนะครับนักลงทุนหลายท่านก็อาจจะเห็นข่าวแล้วนะครับในเรื่องของวัคซีนนะครับผมผมสังเกตอย่างหนึ่งครับพัดคือช่วงนี้ตลาดเนี่ยมีการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจออกมาเรื่อยๆใช่ไหมครับแต่ว่าผมผมก็เห็นพอประกาศออกมาตลาดมันก็ไม่ค่อยขยับนะบางทีก็ก็ sideway ก็อาจจะมีปรับลดปรับเพิ่มบ้างอะไรเงี้ยครับแต่ว่าพอวัคซีนออกมาปุ๊บเนี่ยโอ้โห
ครับผม ไม่ได้สนใจเท่าไหร่ครับผม ขึ้นเลย <laughs>
ขึ้นเลยครับแปลว่าตลาดให้ให้น้ำหนักกับเรื่องของวัคซีนมากกว่ามากกว่าเศรษฐกิจแล้วแล้วแล้วการที่ตลาดให้แบบนี้มันมันเรียกว่า rational ไหมมันมีเหตุผลไหมมันมัน material ขนาดนั้นไหมครับ
มัน มันค่อนข้างมันเรียกว่ามันมันไม่ค่อยเซิร์ฟกับเหตุผลจริงๆมันไม่ค่อยเซิร์ฟเท่าไหร่เพราะอ่ะอย่างที่ถ้าเกิดนักลงทุนติดตามมาเราจะบอกว่าประเด็นที่น่าจับตามองก็คือการประกาศข่าวของวัคซีนอะไรพวกนี้แต่เป้าหมายของเราจริงๆคือวัคซีนเนี่ยสำเร็จหรือว่าเร็วกว่าคาดอะไรประมาณนั้นแต่ว่าไอ้ข่าววัคซีนที่ออกมา
อืม อืมอืม ครับ ครับ ฮะฮะ
ช่วงนี้ครับผมมันเป็นอัปเดตว่าการทดลองเนี่ยอยู่ขั้นที่หนึ่งแต่ถ้าเกิดเราจำกันได้ในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยพี่สี่คุณสี่เข้ามาเนี่ยเขามาอัปเดตว่ามันมีทั้งหมดสี่สี่ระยะ
ครับ อืม อืม อ๋อ นี่ระยะเดียว
นี่ระยะแรกตลาดดีดกันขนาดนี้ครับผม
อ๋อ อ๋อครับอืม
มันเหมือนกับว่าตลาด ตอบรับกับข่าวตัวนี้แล้ว ลืมมองไปว่าในอนาคตเขายังบอกอยู่เลยว่าวัคซีนเนี่ยใช้ได้ต้นปีหน้า
อืม ครับครับ
แสดงว่ายังเหลือเวลาตั้งหกเดือนเลยครับผม
อืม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 
ที่ เศรษฐกิจเนี่ยจะสะท้อนในเรื่องของการล็อกดาวน์ผลกระทบจากโควิดเนี่ยหกเดือน
ครับยิ่งถ้ามี second wave นี่ก็ล็อกดาวน์เพิ่มอีกนะครับอืมอืม
ถูกต้องครับผมหกเดือนเนี่ยครับผม ดังนั้นผมมองว่านักลงทุนเนี่ยเขา มองค่อนข้างมองดีเกินไปมองเกินไปครับผมในตรงนี้แล้วก็ไม่ได้ดูเศรษฐกิจอย่างที่ผมอัปเดตตัวต้นมาก็คือ
มองโลกในแง่ดีไปนิดนึงในมุมมองของเราเนาะครับ อืม อืมอืมอืม
ตัวเลขแต่ละตัวเนี่ยมันเริ่มปรับมาแย่กว่ากลับมาแย่กว่าที่คาดการไว้บ้าง
อืมอืมอืมครับครับรวมถึง second wave เนาะลืมไม่ได้เนาะตัวนี้เพราะว่าเอ่อเท่าที่เราเคยเรียนให้ทราบอะคือ
ใช่ใช่
second wave มันมันเกิดขึ้นได้แล้วมันก็เป็นความเสี่ยงที่เอ่อบางท่านอาจจะยังไม่ได้มองถึงตรงนี้พอเหมือนตลาดไม่มีอะไรให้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 ขุดขึ้นมา
ต้องครับผม
มาไพรตัวนี้มันก็ดีดตลาดขึ้นมาค่อนข้างเยอะไปไปหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม ใช่ครับผมก็เลยมาเป็นที่กราฟครับผมกราฟตัวนี้ผมเอาดัชนี
อืม
เอส แอนด์ พี มาแล้วก็เอาหุ้นของบริษัทที่กำลังพัฒนาวัคซีนอยู่
ครับ อันนั้นอันนั้นไม่ใช่แกนใช่ไหมครับอันนั้นคือ เอส แอนด์ พี เนาะด้านล่างเพราะว่ามันราบมากเลยเพราะว่าพัดจะสื่อว่ามันมันไม่ค่อยขยับถูกไหมตัว
ใช่ครับผมเอส แอนด์ พีเล็กๆเลยครับเส้นแดงใช่ครับผม
เอส แอนด์พี Index ตัวใหญ่
ถูกต้องถูกต้องครับผมมีมีขึ้นมาทุกครั้งที่มีการประกาศวัคซีนเหมือนกัน
ครับ อ๋อ อ๋อ
อย่างเส้นสีน้ำเงินกับเส้นสีดำเนี่ยสีเทาเนี่ยครับเป็นของตัวโนวาโนวา
อ๋อ อ๋อ อันนั้นคือคือหุ้นที่มีประกันประกาศข่าวว่ามีวัควัคซีนเฟสวันที่ที่พัดว่าตัวนี้ใช่ไหม
มา ถูกต้องครับผมใช่ครับครับผม
อ๋อมันมัน outperform มันดีดขึ้นมาเยอะนั้น
ถูกตีขึ้นมาเยอะครับผม
อ๋อโอเค
แล้วก็อย่างที่เราสังเกตว่าอย่างไฟเซอร์แล้วก็ตัวเมอร์กเนี่ยที่เขายังไม่ได้ประกาศอัปเดตผลการทดลองมาเนี่ยราคาก็ยังไม่ปรับ
ครับ ครับ โอเค อ๋อ
เนี่ยครับผมคาดว่าถ้าเกิดสองบริษัทเนี่ยออก
อืมอืม
ผลการทดลองวัคซีนออกมาเนี่ยก็อาจจะเห็นตัวอะไรที่ปรับเพิ่มขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งครับผมและถ้าเกิดสอง
ครับครับ อืมอืม ครับครับ
สองตัวที่กราฟที่ผมพูดไปนะครับเขาดีขึ้นมานะครับผมแล้วสังเกตว่าตอนเนี้ยเขากลับไปเกือบจะที่เดิมนะฮะ
อ่า อ๋อก็คือเหมือนคล้ายๆว่าเล่นบนบนแบบข่าว
ใช่ครับ
news sentiment ระยะสั้นแหละแล้วก็มีการ sell on fact ไปบางส่วน
ใช่ใช่ครับผมดังนั้นผมมองว่าไอ้ข่าวพวกนี้มันทำให้ตลาดเพิ่มความผันผวนเฉยๆไม่ได้มองไปเป็นแง่ดีว่า
โอเค อืมอืมอืม โอเค
มันขึ้นไปขนาดนั้นครับ
ครับครับโอเคครับอืมชัดเจนครับโอเค
ประมาณนี้ครับผม แล้วก็ต่อมาตัวต่อมาเลยละกันสำหรับ เรื่องของเศรษฐกิจของจีนแล้วก็สหรัฐในที่ผ่านมาเราเท้าความไปก่อนละกันว่าถ้าเกิดทุกคนนักลงทุนเนี่ยน่าจะทราบอยู่แล้วว่าสหรัฐเนี่ยเขาเป็นเหมือนกับเป็น
ครับครับโอเค
ผู้นำทางด้านเศรษฐกิจของโลกอยู่แล้ว
อืมอืมครับเบอร์หนึ่งเบอร์สองอ่ะเบอร์ต้นๆอ่ะ
ใช่ครับผมตั้งแต่นู่นเลยครับตั้งแต่
ครับ
สงครามโลกครั้งที่สองแต่ตอนนั้นมาเนี่ยสหรัฐก็ปรับขึ้นมาแล้วก็เป็นผู้นำของโลกมาตลอด
อืมอืมครับ ครับครับ
จนกระทั่งถ้าเกิดเราดูจาก จี ดีพีนะครับผมจากจากกราฟฝั่งซ้ายจะเห็นว่าจีนเขาเริ่มกลับมาตอนปี
อืม อ่าครับ
สองพัน
อ๋อ
จี ดี พี เนี่ยเริ่มเติบโตขึ้นมาอย่างเร็วมาก
ครับ อ๋อ
ครับผมจน ถ้าดูแค่ฝั่งซ้ายเนี่ยจะเห็นว่าความชันของจีนในการเติบโต จี ดี พี เนี่ยสูง และเราคาดว่าในอนาคตเนี่ยตัว
อ๋อ ถ้าแซงเนี่ยสูงกว่าก็
มันก็อาจจะแซงใช่ครับผม
ชันสูงกว่าใช่ไหมอืม
แต่คราวนี้ถ้าเกิดเราดูกราฟฝั่งขวา
ครับ
คือเราเปรียบเทียบเพิ่มไปนิดนึงจาก จี ดี พีธรรมดาเนี่ยเราปรับมันด้วยตัวของ
อืมอืม เป็นยังไงฮะอืม
อำนาจการซื้อหรือ purchasing power
อ๋ออ๋อตัว พี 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 นี่ใช่ไหมด้านด้านฝั่งขวาโอเคครับ
ใช่ครับผม ให้เขามันเป็นการเหมือนกับว่า adjust ให้ถ้าเกิดทั้งสหรัฐและจีนเนี่ยมีอำนาจการซื้อหรือคุณภาพชีวิตของคนเนี่ยเท่ากันเนี่ย
อืม อืม
จี ดี พี ของสองประเทศเนี่ยจะเป็นยังไง
ก็คือเหมือนกับว่าถ้าเกิดเราดู จี ดี พี อย่างเดียวเนี่ยเราอาจจะเปรียบเทียบกันไม่ได้เพราะว่าอำนาจการซื้อของดอลลาร์กับหยวนเนี่ยมันไม่ได้เท่ากันตรงไหมที่พัดพยายามจะบอกเขาก็เลยไปปรับมาว่าเฮ้ยดูที่อำนาจการซื้อจริงๆสมมติว่า
มันคนละมันเทียบกันไม่ได้เลยมันไม่ควรใช่ครับผม
จี ดี พี เนี่ยสมมติเป็นรายได้ประชาชาติแล้วกันเนาะสมมติเปรียบเทียบง่ายๆเหมือนรายได้เราเนี่ยถ้าเราได้รายได้เท่ากับ
ครับผม
จี ดี พี จีนหรือเราได้รายได้เท่ากับ
ครับผม
จี ดี พี สหรัฐอันไหนเราเราเนี่ยเรารวยกว่ากันอะเราเราเราเอาไปเราไปจับจ่ายใช้สอยได้
เราเอาไปซื้อของในในในพื้นที่นั้นได้เดียวกันถูกต้องครับผม
ดีกว่ากัน ซึ่งพระเราบอกว่าจีนแซงสหรัฐแล้ว
แซงไปแล้วถ้าเกิดการนี่คือตัดไปแล้วตัดไปตั้งนานแล้วแล้วก็โตแล้วนั่นก็เลยเป็นนำไปสู่สไลด์ถัดมาก็คือว่าแล้วทำไมช่วงนี้สหรัฐเขาถึงโจมตีจีนเยอะ
อ๋อ ครับ โอเค อืม โอเค อ๋อเขากลัวไงเขาเห็นอย่างนี้เขาก็ไม่ยอมใช่ไหมครับอืมครับ
อ่านี่หนึ่งหนึ่งเหตุผลแล้วกันใช้คำว่าหนึ่งเหตุผลแต่ว่าเขาก็ไม่เคยบอกเรื่องจุดนี้เนาะเขาจะพูดเลยว่าจีนเนี่ยเรื่องเทคโนโลยีบ้างเรื่องนู่นเรื่องนี้บ้าง
ครับครับ อ่า ครับครับอ่า
ครับผมประมาณนี้
ก็ ครับ
อ่าตอนนี้พี่ภูก็ทำตารางมาสรุปให้เป็นยังไงบ้างครับผมพี่ภูครับผม
ใช่ใช่อันนี้ผมเป็นคนทำมาให้ใช่ครับเพราะว่าอ่าอย่างที่พัดเรียนเลยครับนักลงทุนว่าอ่าสหรัฐเนี่ยครับเขาก็ไม่จริงๆบอกตรงๆก็คงจะไม่พอใจนักนะครับที่มีประเทศคู่แข่งที่ขึ้นมาเทียบเคียงเรื่อยๆด้วยนะครับแล้วก็มี conflict อะไรหลายๆอย่างที่นำมาสู่
จากนำมาแบบอยู่ตลอดนะครับ
trade war ที่เราทราบกันในในปีก่อนนะครับ รวมถึงตอนนี้เองเนี่ยนะครับก็ยังมีเรียกว่าเรียกว่า war หลายๆหลายๆด้านนะหลาย angle นะครับผมก็เอามาสรุปนี้มาจากกรุงเทพธุรกิจนะครับก็มีสามด้านด้วยกันนะครับมีด้านเงินทุนด้านเทคโนโลยีแล้วก็ด้านการค้านะครับ
ใช่ครับผม การ อืม
ขอลงรายละเอียดทีละด้านแล้วกันนะครับทางด้านเงินทุนเนี่ยนะครับ อย่างหลายๆท่านอาจจะได้ข่าวนิพัฒน์คงทราบแล้วนะครับว่าอย่างคุณทรัมป์เนี่ยก็มีการแบนการ
อืมอืมครับผม
invest การลงทุนนะครับใน ใน ตราสารทางการเงินของจีนนะครับในของ pension fund สหรัฐนะครับตัวนี้มันก็จะส่งผลให้ fund flow ไหลออกแต่ว่าผมไปดูมาแล้วไม่ไม่เยอะไม่เยอะมากไม่ได้ impact อะไร
อ่ายังตลาดไม่ได้
ใช่
อ่า impact กับเรื่องนี้มากครับผม
ฮะเป็นเป็น sentiment เฉยๆเชิงลบแหละมัน impact แหละแต่มันไม่ได้แบบ material ขนาดนั้นนะครับแล้วก็
ครับผม
ก็มีเรื่องของกลตสหรัฐนะครับมีหลายๆท่านอาจจะได้ข่าวอาจจะอาจจะตกใจได้นะครับว่าจะถอด delist หุ้นจีนออกจากสหรัฐเลยหรือ
ก็คือเอาออกจากตลาดอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่แต่ว่าไม่ได้บอกว่าโอ้โหวันนึกปุ๊บเอาออกเลยนะไม่ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันมีประเด็นจากการเรื่องของมาตรฐานการบัญชีนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าถ้ามองแบบเป็นกลางเนี่ยมันก็เป็นเรื่องเรื่องที่ค่อนข้าง
อืม อ่า
ก็ก็แฟร์นะมาตรฐานการบัญชีเขาบอกว่าถ้าเกิดไม่ได้ accounting standard เดียวกันมาตรฐานการบัญชีไม่เหมือนกันมันมันไม่ได้ประโยชน์ต่อนักลงทุนมันมันไม่แฟร์ไง
มันก็ไม่ได้ครับผม ครับผม
นะครับก็อันนี้เดี๋ยวจะมีการตรวจสอบอีกทีนึงนะครับผมก็ตัวนี้ต้องต้องติดตามนะครับ ส่วนด้านต่อมานะครับเป็นด้านของเทคโนโลยีนะครับก็สหรัฐเองเนี่ยมีการออกกฎหมายนะครับให้หัวเว่ยเนี่ย
อืม
มีการแบนนะครับผลิตภัณฑ์ที่มีการใช้ material raw mat นะฮะจากสหรัฐวัตถุดิบจากสหรัฐเนี่ยไม่ไม่ให้ทำการค้านะครับ
แสดงว่าหัวเว่ยก็จะไม่ไม่ไม่ขาดวัตถุดิบในส่วนของที่นำเข้ามาจากสหรัฐอย่างนี้ป่ะ
อ่าเหมือนเหมือนแบนไม่ให้ใช้อะ <laughs> แต่ว่าจริงๆรู้ป่ะอันนี้จริงๆส่งส่งผลบวกต่อจีนนะครับเพราะว่าแทนที่ผู้ผลิตพวก
อ๋อ โอเค
raw material พวกนี้จะอยู่ในสหรัฐเขากล่าวว่าแบบเออหัวเว่ยคงแบบเออใช้วัตถุดิบไม่ได้เดือดร้อนปรากฏว่าผู้ผู้ผลิตอ่ะที่
ย้ายไปนู่นเลย
ย้ายออก <laughs> โอเคแบนใช่ไหมฉันย้ายออก
<laughs> เราไปเองเราไปหาเขาเองครับผม
นะครับใช่ใช่เพราะว่าเหมือนเนี่ยผมผมกำลังจะสื่อว่าถ้านักลงทุนมองดีๆนะจริงๆดูเหมือนจีนจะได้เปรียบนิดๆด้วยนะครับแต่นี้ต้องติดตามไปอันนี้ณณข้อมูลณเวลานี้นะที่ที่ในมุมมองนะครับผม
ครับผม ครับผม
โอเคด้านต่อมานะครับด้านการค้านะครับนี้หลายๆท่านอาจจะพอทราบมาบ้างนะครับก็
ครับผม ก็คงเป็นสงครามการค้าเนาะ
ใช่เรื่องสงครามการค้าที่ยืดยาวกันมาแล้วนะครับแล้วก็ช่วงนี้เนี่ยจริงพอคุณทรัมป์ไม่ไม่แน่ใจพอเริ่มเปิดเมือง <laughs> จะเริ่มกลับมาประเด็นนี้หรือเปล่าเพราะว่าก็มีการกดดันจีนอย่างอย่างต่อเนื่องนะครับว่าอาจจะเอา trade war กลับขึ้นมาเล่นเล่นใหม่นะครับแต่ว่าจริงๆเนี่ยอาจจะยังไม่ต้อง panic ขนาดนั้นนะครับเพราะว่าจริงๆอย่างอาพัดตามเรื่อง ยู เอส election ใช่ไหมเลือกตั้งตอนปลายปี
ครับผมเลือกกัน ครับผม
ถ้าเล่าย้อนนิดนึงคือตอนที่ทรัมป์เนี่ยคะแนนเสียงเขาตกจากจาก พรรคคู่แข่งคือ
ครับผมก็คือเดโมแครตนั่นแหละครับผม
แล้วเขาตอนนั้นเขาไปเล่นเรื่องของของอิหร่านเรื่องของตะวันออกกลางคะแนนเสียงเขา
อ่าในเรื่องของทำสงครามอ่าครับผม
ขึ้นเลยนะเออเราก็เลยมองว่าตัวนี้อาจจะเป็นแค่เขาแค่ขู่เฉยๆแหละคงไม่กล้า
เพื่อเพื่อเพิ่มคะแนนเสียงของเขาในการเลือกตั้งที่สิ้นปีครับผม
ต้องต้องเป็น politics อ่ะเป็น politics นะครับอ่าเป็นการเมืองมากกว่านะครับไม่ไม่กล้าจะหน้าแบบชนรุนแรงนะครับขึ้นกำแพงภาษีรอบใหม่อะไรอะไรแบบนั้นนะครับเพราะว่า
ครับผม
จริงๆต้องบอกว่าก่อนอันนี้ตอนที่เขากล้าขึ้นเพราะว่าเศรษฐกิจเขายังดีนะสหรัฐเนี่ยโอ้โหหุ้น all time high ทุกวันนะครับแล้วก็ตอนนี้ใช่คือต่อยกันไปเหมือนเจ็บทั้งคู่นะครับก็เลยมองว่าตรงนี้ยังไม่น่าจะต้อง
ครับผมตอนนี้เริ่มเปราะบางมากขึ้น ครับผม
concern อะไรขนาดนั้น
ครับผม
นะครับผมโอเคนะครับเราก็เล่าภาพรวมของเศรษฐกิจข่าวสารแล้วก็ outlook ไปละนะครับทีนี้เข้าเรื่องของ
ครับผม
portfolio กันบ้างนักลงทุนหลายๆท่านจะสงสัยนะครับว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย ที่เราพยายามสื่อสารกับนักลงทุนลูกค้าของเรามาตลอดว่าการกระจายความเสี่ยงเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับถ้าเราลงในสินทรัพย์สินทรัพย์เดียวเนี่ยเกิดอะไรขึ้นมากับสินทรัพย์นั้นอย่างเช่นวันที่หุ้นตกตอนนั้นโอ้โหถ้าเราลงแต่หุ้นนะพัดพอร์ตเรานี่แดงทั้งพอร์ตแต่ถ้าเรามีการกระจายเนี่ยมันจะช่วยได้ทีนี้มีคำถามว่าในช่วงวิกฤตเนี่ย
ครับผม ก็จะแย่เลย ครับผม
บางท่านอาจจะสังเกตว่าหุ้นก็ลงตราสารหนี้ก็ลงแล้วสุดท้ายอ่ะคือการกระจายความเสี่ยงมันช่วยจริงๆหรือนะครับวันนี้พัดมีคำตอบมาฝากนะครับตรงมันช่วยจริงไหมครับ
ครับผม ครับผม
<laughs> โอเค
<laughs> อ่าเดี๋ยวเราเราอันนี้มันจะเป็นวิวคล้ายๆกับสัปดาห์ที่แล้วที่เราเอาผมเอาผลตอบแทนของแต่ละสินทรัพย์สิบอันดับมาเรียงกันย้อนหลังสิบปีตั้งแต่สองพันสิบจนถึงสองพันสิบเก้า
ครับ ครับครับ อืม ครับ
ครับผมก็จะคล่อมตัวการเกิดวิกฤตไปบ้าง
อ๋อพัดไปไล่ตั้งแต่อดีตมาเลยเนาะศึกษามาโอเคครับ
ใช่ครับผมให้เรียงมาเนี่ย ก็ อันนั้นเนี่ยก็เป็นวิวว่าการจัดสรรสินทรัพย์เนี่ยมันเป็นตอบโจทย์ในเรื่องของการว่าถ้าเกิดมันลดความผันผวนในช่วงที่ผ่านมาเพราะมันปรับลำดับการนู่นนั่น
อืมๆ ครับครับ
คราวนี้เรามาดูว่าถ้าถ้าเกิดในช่วงวิกฤตมันเป็นยังไงตัวเนี้ย
อืม
ผมเปลี่ยนการนำเสนอนิดนึงเราจะไม่ดูตรงผลตอบแทนแล้ว
อ๋อ
เรามาดูการความผันผวนของมันว่ามันไปด้วยกันขนาดไหนตัวนี้จะ
เออ ครับความสัมพันธ์ใช่ไหมความสัมพันธ์ระหว่างสินทรัพย์มา correlation นี่ใช่ไหม
อ่า ใช่ใช่ ยากนิดนึงก็คือมันเป็น
ครับ
correlation ตัวนี้มันคือความไปด้วยกันใช่ไหมว่าไปด้วยกันของ
อืม อืมๆๆ
สินทรัพย์และกัน
ครับ
อย่างถ้าเกิด correlation มากกว่า ศูนย์จุดห้า
ๆอา
อ่ะมากกว่านะครับ
ครับ
แสดงว่าหุ้นสองตัวนั้นอ่ะสินทรัพย์สองตัวนั้นเนี่ยมันไปด้วยกันลงก็ลงด้วยกันขึ้นก็ขึ้นด้วยกัน
เอออ๋ออันนี้ไม่ดีสิเพราะว่าเราอยากให้มันแบบเอ่อตัวหนึ่งขึ้นตัวหนึ่งลงให้มันแบบลดความผันผวนถูกไหมเพราะเราถ้าครอบ
ถูกต้อง ส่วนทาง ใช่ครับผมคราวนี้
correlation น้อยๆถูกไหมติดลบถูกต้องโอเคติดลบยิ่งดีครับอืม
ติดลบหรือว่าเป็นศูนย์เป็นยังไงครับผมถูกต้องคราวนี้พอในเนี้ยเราก็เลยวาดว่าเส้นสีแดงที่โยงกันแต่ละแต่ละสินทรัพย์ครับหมายความว่าตรงนั้นอ่ะมี correlation ที่มากกว่า
อา อ๋อ
ศูนย์จุดห้า
อ๋อคือสีแดงคือไม่ดีเนาะจำง่ายๆแดงคือแดงอันตรายอะไม่ดีนะครับโอเคครับ
ก็คือไปด้วยกันใช่ครับผม ใช่ครับผมก็คือขึ้นก็ขึ้นด้วยกันลงก็ลงกันแต่ถ้าเกิดในช่วงวิกฤตเนี่ยเราต้องรู้อยู่แล้วว่ามันลงมันลงด้วยกันหมด
ครับ อืม อืมๆๆ
แต่เห็นว่าทั้งปี สองพันแปด แล้วก็ปี สองพันยี่สิบ เนี่ยจะมีบางสินทรัพย์ที่ไม่ได้มีเส้นโยงกับใครเลย
ครับ อืม โอเคโอเค
ตัวนี้นะครับผมก็คืออย่างบอกบอกว่า ถ้าเกิดเราลงหลายๆสินทรัพย์เนี่ย
อืม
มันจะมีบางสินทรัพย์ที่วิ่งอิสระหรืออาจจะสวนทางได้อย่างในปี
อาโอเค
สองพันแปด เนี่ยจะเห็นว่ามีน้ำมันหรือออยล์เนี่ยมีเส้นสีฟ้า
อ๋อ อ๋อ
โยงกับ
ครับ
ตัวของ ดี เอ็ม หรือว่าประเทศที่พัฒนาแล้ว
Develop Market ครับ
ใช่ครับตัวเส้นสีฟ้าก็คืออย่างตรงข้ามกันเลยก็คือ
โอเค ก็คือดี อันนี้ดีครับอืม
ดีดีครับผมอย่างเงี้ยครับผมอย่างตอนปี สองพันยี่สิบ เนี่ยไม่มีไม่มีเส้นสีฟ้าแต่ก็มีบางตัวที่ไม่มีเส้นเชื่อมกับใครเลยก็คือค่อนข้างวิ่งอิสระ
อ๋อ อ๋อ ก็คือพัดกำลังจะบอกว่าถึงแม้ว่าในช่วงวิกฤตเนี่ย correlation มันก็ปรับเพิ่มอยู่แล้วล่ะอันนี้ก็ต้องยอมรับความจริงเนาะเพราะว่าเวลานักลงทุนเปลี่ยนทุกอย่างเป็นเงินสดเนี่ยทุกอย่างมันก็ลงแต่ว่าพัดกำลังจะบอกว่ามันก็ยังดีกว่าที่เราไปลงในสินทรัพย์สินทรัพย์เดียวเนาะเพราะว่าเรากระจายไปสินทรัพย์อื่นเนี่ยเราก็ศึกษามาในช่วงโควิดเองก็เถอะก็ยังมีบางอันที่ยังก็ยังช่วยผลประโยชน์นี้อยู่ตรงนี้อยู่ถูกไหมอืม
ครับผม ใช่ครับ อืมครับอย่างอย่างถ้าเกิดผมเป็นนักลงทุนแล้วผมบอกว่าเรารับความเสี่ยงได้สูงมากๆแล้วผมก็บอกว่าอ้าวก็ผมลงก็หุ้นแล้วกันเพราะว่าผลตอบแทนสูงแต่ผมกระจายความเสี่ยงแต่คำว่ากระจายของผมคือกระจายไปหลายประเทศไทยอเมริกาญี่ปุ่นอย่างเงี้ย
ครับ อ่า อ๋อ อย่างนี้ได้ได้ไหม
มันก็อย่างที่บอกว่าถ้าเกิดเกิดวิกฤตปุ๊บจะเห็นเส้นสีแดงเนี่ยมันก็โยงกันในหุ้นหมดเลย
อ๋อ อ๋อ เพราะมันเป็นสินทรัพย์เดียวกัน
ต้องครับผมเราต้องกระจายไปในสินทรัพย์ที่แตกต่างด้วยอันนี้ก็เป็นไอเดียเพิ่มเติมขึ้นมา
อ่า โอเคโอเค โอเค อ๋อดีอันนี้ดีครับอืม
ประมาณนี้ครับผมสำหรับ สำหรับวิวตัวนี้ออกมาครับผม
ครับโอเค
ก็เป็นเกร็ดความรู้เพิ่มเติมให้ครับผม
ครับ
โอเคครับผมเรามาทั่วในตัวของปัจจัยสำคัญที่ต้องจับตาครับผม
อืม
ก็จะเป็นแนวโน้มแน่นอนอยู่แล้วในเรื่องของโควิดตัวเชื้อโรคอ่าโรคโควิดไวรัสโคโรนาสองพันสิบเก้า
ครับ อาอ่าครับ
ของเราแล้วก็อย่างสถานการณ์ความขัดแย้งของจีนอันนี้เราเพิ่มขึ้นมาตัวหนึ่งที่ค่อนข้างต้องจับตาว่ามันอาจจะเป็นแค่เพื่อเรื่องของ politics
ครับ อืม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  อาจจะเป็นเขาบอกบางคนบอกเป็นโควอลเลยนะถ้าถ้าเป็นสงครามเย็นเลยอะถ้าเกิด worst case อะเนาะอันนี้ก็ต้องดูดีๆ
ใช่ครับผมถ้าเกิดมัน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 อ่ารุนแรงไปถึงตอนช่วงปี
ครับ
สองพันสิบแปด ที่ผ่านมา สองพันสิบเก้า ที่มันรุนแรงจนกระทบต่อเศรษฐกิจทั่วโลกเนี่ยก็น่าห่วงครับผม
อืม ครับ โอเค
แล้วก็ตัวต่อมาก็เรื่องนโยบายการเงินการคลังที่แต่ละประเทศเนี่ยเอามากระตุ้นแล้วก็เศรษฐกิจที่คัดอ่าตัวเลขเศรษฐกิจที่กับนักวิเคราะห์ที่เราออกมาตอนเนี้ยที่ก่อนหน้านี้มันดีกันหมดเลยตอนนี้มันเริ่มที่จะ
ครับ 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 อืม
เขาเรียกว่ารักษาระดับหรือว่าปรับตัวลงอ่าครับผมแล้วก็สุดท้ายก็คือผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนที่ค่อยๆ
โอเค ครับ อืม โอเค
ออกมาครับผม
ครับ
ประมาณนี้ครับผมแล้วก็ อ่าต่อมาก็คือแล้วดัชนีตัวเลขเศรษฐกิจในสัปดาห์นี้
อืม โอเค
ตัวไหนบ้างที่จะออกมาบ้างครับผม
ครับ
ตัวสัปดาห์นี้เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็น พี เอ็ม ไอ ครับผมออกมาเนี่ยก็ทั้งจีนครับผม
ครับผม อ๋อ
อ่ายุโรปแล้วก็สหรัฐเนี่ยออก พี เอ็มไอกันมาหมดเลยเราก็จับตาดูว่ามันจะเริ่มกลับมามากอ่าจีนเนี่ยเขามากกว่าห้าสิบแล้วแต่เราก็ต้องดูว่าเขาจะรักษาระดับนี้ได้ไหมส่วนสหรัฐกับยุโรปเนี่ยเราเขาต่ำเนี่ยตอนนี้อยู่ที่สามสิบกว่าๆเกือบสี่สิบเราก็ดูว่าเขาจะ recover ขึ้นมาหรือยัง
ครับ โอเค อ่า โอเค ครับ อืม โอเค
ครับผมแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของตัวเลขการว่างงาน
ครับ
ของยุโรปครับผมแล้วก็มีการ อ่า สรุป ผลการประชุมในเรื่องของมุมมองเรื่องอัตราดอกเบี้ยของยุโรปด้วยว่าเขาจะอยากรักษาระดับตรงนี้หรือไม่หรือว่าจะปรับตัวลดลงเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ
อืม ครับโอเค โอเค
ครับผมแล้วก็สุดท้ายก็เป็นสหรัฐสองตัวก็คือจ้างงานนอกภาคเกษตรครับผมแล้วก็ตัวเลขการว่างงาน
ครับ
ของเดือนพฤษภาคม
ครับผมโอเคครับ
ครับผม ประมาณนี้ครับผมพี่ภูครับสุดท้ายแล้วครับผมในเรื่องของกลยุทธ์การลงทุนของสัปดาห์นี้ครับผมยังเป็นยังไงบ้างครับผม
ครับอืม ครับก็ยังคงวิวคล้ายๆเดิมนะครับสำหรับการ call กลยุทธ์การลงทุนในสัปดาห์นี้นะครับเนื่องจากว่าอย่างที่เราเรียนให้ทุกท่านทราบนักลงทุนทราบนะครับก็ยังคงมีความไม่แน่นอนหลายๆอย่างบางอย่างมันก็เป็นปัจจัยใหม่ที่เข้ามาด้วยดังนั้นเนี่ยการกระจายความเสี่ยงที่พัดเรียนให้ทุกท่านทราบแล้วนะครับก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะครับแล้วก็เราก็ยังคงเน้นย้ำในส่วนนี้อยู่นะครับผมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็เราต้องแบ่งนักลงทุนเป็นหลายๆกลุ่มเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยรับความเสี่ยงได้ไม่เท่ากันอย่างสมมติผมอาจจะรับความเสี่ยงได้สูงพัดอาจจะรับความเสี่ยงได้น้อยเราจัดพอร์ตไม่เหมือนกันเพราะว่าผมอาจจะเห็นพอร์ตผันผวนไม่เป็นไรผมถือยาวผม
ครับผม ครับผม ครับ เรารับได้อืม
ผมรับได้ผมมองว่าแบบเออเดี๋ยวมันก็กลับมาอะไรเงี้ยดังนั้นคนรับความเสี่ยงสูงก็จะบิวมันพัดอาจจะมองว่าเออพอร์ตผันผวนไม่สบายใจเลยอะไรเงี้ยนะครับก็จะมีการจัดพอร์ตอีกแบบนึงนะครับซึ่งสำหรับคนรับความเสี่ยงได้น้อยเนี่ยเราก็ยังคงคำแนะนำให้สัดส่วนหลักของ
ครับผม
portfolio เนี่ยอยู่ใน ตราสารที่ค่อนข้างปลอดภัยสินทรัพย์ที่ค่อนข้างปลอดภัยนะครับอย่างกองทุนรวมตราสารหนี้นะครับที่เราแนะนำก็คือจะมีกอง Principal D plus แล้วก็ Principal iFix นะครับซึ่ง
ครับผม
ตัวนี้ก็ลงทุนในตราสารหนี้ที่มีคุณภาพดี investment grade นะครับผู้จัดการกองทุนเขาก็เลือกมาผลตอบแทนก็อาจจะไม่ได้สูงหวือหวาเหมือนหุ้นแต่ว่ามันก็ไปเรื่อยๆนะครับไม่ได้
ครับผม ความผันผวนต่ำด้วยครับผม
ผันผวนต่ำนะครับลงทุนก็สบายใจนะครับส่วนคนที่รับความเสี่ยงได้ปานกลางตัวนี้ก็เอออันนี้เป็นคีย์ที่พัดเล่าเลยก็คือทำ asset allocation กระจาย
ครับผม
กระจายไปในหลายๆสินทรัพย์นะครับกองทุนเราแนะนำก็จะมี เค เอฟ เอ Income นะครับแล้วก็พันธะเอส
ครับผม เอสจี
อีเอ เอ นะครับก็คือนึกถึงวงแหวนตัวนั้นเลยวงที่โยงกันนะครับเรากระจาย
ครับผม ที่เขากระจายครับผม
กระจายไปหลายสินทรัพย์นะครับผมส่วนคนที่รับความเสี่ยงได้สูงนะครับเราก็ยังคงขอให้ถ้าตลาดมีการปรับตัวลงมาช่วงนี้ก็มีความไม่แน่นอนหลายๆอย่างใช่ไหมครับแล้วก็เลือก pick มาช่วงนี้ต้อง selective เลือกตัวที่ มองว่า มี upside เยอะๆนะครับมีเรียกว่า
ครับผม
ผลตอบแทนที่เราคาดหวังได้เศรษฐกิจเริ่มกลับมาแล้วเริ่มโอเคอย่างเงี้ยนะครับเราก็เลือกตัวของ Principal ซี เอช อี คิว แล้วก็ เค เอฟ เอ China มาที่พัดเรียนเมื่อสักครู่นะครับเศรษฐกิจจีนเนี่ยก็เริ่มกลับมาอยู่ในภาวะปกติแล้วรวมถึงตัวของ
ครับผม
valuation มูลค่าเองเนี่ยก็ไม่ได้แพงด้วยนะครับเราก็ monitor อยู่ตลอดนะครับผมรวมถึงเอ่อ
ครับผม
iPropN นะครับเรื่องของ REIT อันนี้ก็น่าสนใจละตอนนี้นะครับเริ่มเรื่องของห้างเรื่องของอะไรก็เริ่มกลับมาเปิดนะครับค่าช่วงค่าเช่าอะไรก็จะจะโอเคในในระยะถัดไปที่ค่อยๆมีการฟื้นตัวนะครับก็
ครับผมและยิวก็ยังน่าสนใจด้วยเนาะครับผม
ยิวน่าสนใจยิวน่าสนใจนะครับแล้วก็ มีตัวของกอง วัน ยู จี จี นะครับตัวนี้ก็ยังคงคออยู่นะครับเพราะว่าตัวนี้มันเป็น disruption ในระยะยาวอยู่แล้วถึงแม้มี second wave มาเนี่ย
ครับผม
disruption ตรงนี้มันก็ยังยังยังเกิดอยู่นะครับแล้วจะเกิดเร็วขึ้นด้วย
ครับผม ในช่วงล็อกดาวน์ที่ผ่านมากองนี้ก็ได้ผลประโยชน์ด้วยมากครับผม
ครับผม ดีดีกลายเป็นได้ประโยชน์ไปนะครับผมนี่ก็น่าสนใจนะครับประมาณนี้นะครับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับสำหรับมุมมองการลงทุนแล้วก็ภาวะตลาดการเงินสภาพเศรษฐกิจในปัจจุบันนะครับแล้วก็
ครับผม โอเคครับผม
อย่างไรก็ตามการลงทุนมีความเสี่ยง
ครับผม
ผู้ลงทุนปรึกษาข้อมูลก่อนตัดสินใจลงทุนนะครับนี่ก็เป็น material หนึ่งที่เราพยายามจะสื่อสารกับนักลงทุนให้มีความเข้าใจในสินค้าแล้วก็ผลตอบแทนของของทุกท่านนะครับเพื่อประโยชน์ของทุกท่านเองนะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านมากมากนะครับที่ติดตามวันนี้ก็ต้องขออนุญาตลาไปก่อนและพบกันใหม่ได้ในสัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับ สวัสดีครับ